ย่อครับย่อครับย่อใส่ครับ ผมก็ไม่เอาหรอกครับคนนู้นนะเขาจะตายแล้วนะครับเกมมันจะไวเกิน ผมเอาเมกดีกว่า step back หรอ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้คุณอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับผมอยู่กับผมนะครับโฟกโซเยอร์นะครับผมอ๋อวันนี้เราก็จะมาเล่นฆาตกรกันนะครับผม เป็นตัว The Pig นะครับผมซึ่งเป็นฆาตกรที่มาจากหนังเรื่อง Jigsaw นะฮะ จะเป็นยังไงนะครับก็เข้าไปชมในเกมกันเลยดีกว่าอ่ะจัดไป พร้อมเราจะเล่นด่าน The Doctor กันนะครับผม ซึ่งด่านนี้แบบเลยว่า Stealth Kill ครับสุดยอดจริงๆนะครับผม ผมก็จะเล่นใน โหมดการ Stealth การ jump scare นะครับ ลอบเร้นในการฆ่านั่นเอง จะเป็นยังไงนะครับก็เข้าไปชมในเกมกันเลยดีกว่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ผมนี่เพิ่งมือใหม่นะครับเล่น Dead by Daylight นะฮะ และก็ไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในด่านของ The Doctor นั่นเองฮะ เราก็ เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะ เริ่มหาผู้รอดชีวิตกันเลย ผมจะไปหาจากไหนเนี่ย ต้องแบบวิ่งวิ่งวนก่อนนะ เพื่อให้ perk มันทำงานนะครับ แต่ perk มันไม่ทำงานสักทีแบบมันอยู่ไหนกันวะ น่าจะอยู่โซนไกลๆนู่นนะฮะ หรือเปล่า เอ้า ทำงานแล้วครับ มาแล้วโอ้โห อยู่กัน3ตัวเลย คนนี้มีกล่องคนนี้มีกล่องกล่องมีกล่องมีกล่อง อะไรเนี่ยโลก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  โลกก็โดนดิครับโลกก็โดนผมดิครับ โอ้โหเมกโทมัส ทำไมเล่นงี้ล่ะ เดี๋ยวผมติดตั้งกับดักก่อนดีกว่า ใส่กับดักไปฮะ แล้วก็ แขวนเลยแล้วกัน โอ้โห กรีดดังเหลือเกินเมก เจ้าเมกน้อย แล้วเขาไปไหนกันหมดละ เจอแล้ว ไล่ต่อเลยครับ สเต็ปจูของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆเลย
ว้าว
โอ้ยเฮ้ยหลงว่ะผมหลงว่ะผมหลงว่ะ ฟังเสียงเอาผมจะฟังเสียงเอานะครับ เขาขึ้นไปข้างบนครับ เอ้า ผมลงแล้วผมลงแล้ว โอ้โหหลุดอะหลุดแล้ว ผมอะหลุดแล้วหลุดแล้วผมอะ เฮ้ย เสียงเขาอยู่แถวนี้ป่ะ โอ้โห โดนครับยับ เมกโทมัส นี่เขาน่าจะไปแก้กับดักนะ เมกอีกคนอะ หลุดแหละหลุดเฮ้ยเขาฮิวแล้ว ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ผมหลอนไปเองว่ะ เขาไปฮิวตรงไหน โอ้โหไม่โดน โดนไปหนึ่งดอก ผมล้มไม้ล้มไม้ เอ้ยผมกระทืบไม้ดิ ผมตามต่อเลยนะผมตามต่อเลยดีกว่า ขวาขวา เขาพยายามล้มไม้ผมนะ บอกเลยว่าโดนนะครับ สเต็ปแป๊กผมนี่มัน ธรรมดาแต่ว่าก็ได้ผลนะ แขวนยับยับนะครับผม เห็นใครจับแทงหมด เอ้า เขาไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปช่วยแล้ว ปั่นต่อหน้าต่อตาได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ไม่ได้นะคุณเม็กคุณเม็กไปไหนแล้ววะ คุณเม็กเขาวิ่งไปนู่นแล้วฮะ เราต้องตามครับคนนี้มีกล่องเครื่องมือ โอ้โห วิ่งยับยับผมไม่ดักนะผมไล่ เอาเวลา มันได้อยู่แล้วอะ เขามีแทงหลังไหมเนี่ย แขวนต่อครับ คนนี้แขวนสองรอบแล้วนะเม็กตัวนี้ ฟังเสียงเฮ้ยรอยเท้า รอยเท้าไงผมเห็นรอยเท้าไง เขาก็มาทางนี้ไงเขาแบบบังเพื่อนไง ก็โดนไปหนึ่งแผลเลยครับ บังเพื่อนไง รักเพื่อนใส่ family เหรอผมเอาเมกอะ ต่อเลยเมก อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย มันรักเพื่อนจริงๆเลย อ่ะโดนไปหนึ่งดอก ไม่ไล่นะครับผม แขวนเลยโอ้โห เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เอ้า เอายังอยู่บนไหล่ผมเหรอ ผมนึกว่ามันตกไปแล้วนะเนี่ย เอาแขวนเลยแล้วกัน ก็ว่าทำไมพังไม้ไม่ได้ พากันโลกกัน เฮ้ย ไม่ได้นะครับเนี่ย ผมไม่ได้เฝ้านะมันได้ยินเสียงทางนี้ โอ้ยผมโลกจังวะ ผมปล่อยให้เขาช่วยเขาไม่ช่วยกันเองเนี่ย ย่อครับย่อครับย่อใส่ครับ ผมก็ไม่เอาหรอกครับคนนู้นนะเขาจะตายแล้วนะครับเกมมันจะไวเกิน ผมเอาเมกดีกว่า สเต็ปแป๊กหรอ โหไม่ธรรมดาจริง เดี๋ยวพิกนี่มันโหดจริงๆเลยครับได้ใจมาก กับ add-on ที่ผมเอามานี่มันมองทะลุไง เวลาย่อ นั่นไงนั่นไง โอ้โห วิ่งใส่ผมทำไมเนี่ยคุณเนี่ย ผมไม่เอาคนนั้นนะผมเอาอีกคน ดีกว่า เอาเมกเอาเมก เมกกล่องเมกกล่องนี้ดีกว่าเมกกล่องเครื่องมือดีกว่า สาวชุดฟ้า สาวชุดน้ำเงิน โอ้โห มาอะไรครับ อะไรครับ Family จริงๆเลย เอา หลุดไหมผมให้ทายหลุดไหม ไม่หลุดหรอก คุณน่ะโดนตีฟรีแล้ว ตายว่ะเอ้ยเมกตายเลย เมกตายเลย เมกตายเลย ทุกคนครับ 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 โอ้โห ผมวิ่งธรรมดาผมก็ได้ แทงอยู่แล้วครับ ผมชอบเสียงของ ใบมีดเดอะพีคมากเลย มีดเนี่ยเหมือนของเกม Assassin เลยทีเดียวเชียว เสียงฟันนี่เชี่ยเชี่ยเชี่ย มาล้มไม้ไหม ไม่ล้มนะ ตายว่ะ เขาทำอะไรกัน ทำอะไรกัน โอ้โหโดนนะครับเบก ตายสองแล้วเนี่ย คุณทำอะไรอ่ะ อ้าวเจอสเต็ปแป๊กผมเข้าไปดิ <laughs> ธรรมดาที่ไหน จัดมาขึ้นบ่า ฉันจะพาเธอไปแขวน ใกล้ๆนี่แหละ อ้าว วิ่งตัดหน้าเลย หาหลุมรอเลย โอ้โหโดนว่ะ โดนใจว่ะ เอาไปหนึ่งแผล ผมว่ามันเจอหลุมแล้วนะ มันกล้าเล่นกับผมขนาดนี้ ผมย่อ อ้าว ได้ฮาร์ดแป๊ก เจอผม พุ่งเบาเข้าไป พุ่งเบาเข้าไป อ้าว นี่ โอ้โหโคตรโหดนะครับบอกเลยเดอะพิกตัวนี้ เกมไวไปไหมเนี่ย เกมไวไปไหมเนี่ย ดูนะครับความยาวของเดอะพิกพุ่งเร็วมาก พุ่งเร็วและไกล โคตรชอบเลย เนี่ย มันแบบ jump scare ออกมานะครับแบบนี้เลย โอ้โคตรโหดอะบอกเลยครับ ฆาตกรไร้ปราณีอะครับผลการเล่นของผม ก็พิมพ์ไป GG นะฮะ ผมว่าเกมเมื่อกี้นะฮะมันเร็วไปว่ะ ผมอยากเล่นอีกตาว่ะ เอาอีกตาแล้วครับ ไปกันเถอะ The Pig The Pig เอาละครับ ตอนนี้นะครับผมก็เจอห้องใหม่ละกดพร้อมไปเลยเดี๋ยวกันรอเราไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้วเฮ้ย คอเด็ดมันเอากล่องมาเราต้องจัดการคอเด็ดก่อนเลยอันดับแรก ว้าว ฮะนี่ไงผมเอาโมลี่ไปไงโอ้โห ไม่เข้าใครออกใครจริงๆโอ้ตอนนี้อยู่ในด่าน ของ เจ้าซามูไร ใช่ไหม ใช่แหละนะครับอยู่ในเกมที่2กันแล้วนะฮะ ก็วิ่งหาเหยื่อวิ่งหาเซอร์ต่อนะครับผม วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองนะฮะ อยู่ไหนกันเนี่ย perk ผมยังไม่ทำงานเลยนะ เฮ้ยทำงานแล้ว เอานี่เลยนี่ไงเมกอะ เมกโทมัส เอากล่องมาไง ผมบอกแล้วผมจะเอาเมกก่อน เมกไปไหนละ นี่ไงเมกอะ ฟังเสียงนะครับเมื่อกี้ เอา อ้าวมันแขนสั้นเหลือเกิน ผมเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว เม็กมันหายไปเม็กมันหายไปไหน ลุงบิน ลุงบินล้มไม้ อ๋อด่านนี้หญ้าเยอะว่ะ หญ้าเยอะว่ะ ไม่ไหวแล้วนะผมทนไม่ไหวแล้ว มองก็ไม่เห็น ไล่ต่อครับไล่ยับยับ เอ้ยวิ่งเร็วจังวะ ผมต้อง รู้จักการดักหน้าแล้ว คนว่าอย่างนั้นไหมครับ ผมแขวนตรงนี้เลย เฮ้ยเม็กมันหิวแล้วอะ ไล่ต่อเอ้ยมันเห็นโทเทมไฟผมนะ เมื่อกี้อะ อุ้ยอยู่ทางนู้นว่ะ ลุงบินแม่งกระโดดออกได้กันอย่างเงี้ย ไล่ต่อครับ ไล่ต่อครับ แล้วเราไม่ดูเครื่องก่อนเหรอวะ อ๋อเรามีอันนี้นี่หว่า เราวิ่งตามรอยเท้าไปยาวๆอ้าว โอ้ผมโลกอะผมโลก นี่ไง อ้าวลุงบิน ลุงบินแม่ง สุดยอดเลยป่ะ แสดงว่าลุงบินนี่อยากโดนอยู่นะ ผมวิ่งเลยวิ่งเลย หยอกหลอกหน่าลุงบิน โอ้โห นี่ผมจริง step back ผมนะดิ เจอ step back ผมเลย ผมยังไม่ฆ่าแล้วกัน ใส่กับดัก เดินตรงยาวๆตรงยาวๆ ใจเย็นเล่นใจเย็นเล่นใจเย็น แม่โลกเอง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ้าว เจอ step back ผมเข้าไป step back โหเสื้อสี เสื้อชัดมาก อ๋อมี Dead Hard ผมก็ไม่หลงกลนะครับ ผมก็ไม่หลงกลหรอกครับ ถ้าคุณมี Dead Hard ผมก็ยังตีไม่โดนนะครับเมื่อกี้ที่คุณใช้อะ ลุงบินน่าจะไป ถอดกับดัก แต่ว่า เจอคุณเนีย คุณเนีย อ้าว อย่างนี้ก็โดน wind walk ถอยหลัง reverse ไม่ใช่ wind walk โดนไปหนึ่งดอก อ้าว เล่นไม้ไปแล้วครับบ้านเล็ก ผมย่อ เพื่ออะไรย่อเพื่อพุ่งไงย่อเพื่อพุ่งไง รู้จักเดอะพิกน้อยเกินไปเปล่า แขนต่อไม่รอแล้ว รอทำไมเล่า เบรก ผมเอาคอเด็ดกันก่อนเลย คอเด็ดคอเด็ดคอเด็ด คอเด็ดรอบนี้คุณก็จะเดท แล้วก็คุณก็จะไม่เสร็จโอ้โห แล้วผมก็วิ่งคุณเม็ดเม็ด แล้วผมก็จะพาคุณไปภูเก็ต อะไรของผมวะเนี่ย wind walk ไง wind walk <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ reverse ผมไล่ยาวๆครับผมไม่อยากเกมเร็วอ่ะ อ้าวเจอ step back ผม งงอะดิ ผมโมริเลย นี่ ปาดคอเชื้อไปหนึ่งที ได้ยินเสียงคนปั่นไฟ แสดงว่าโทเทมไฟผมก็โดนทำลาย แต่ความรักผมนั้นยังไม่เสื่อมคลายฮั่นแน่ ผมเอียงหูฟังเสียง โดนไปหนึ่งทีดิลุงบิน ผมกระทืบเครื่องเครื่องนี้จะเสร็จแล้ววะ เอาผมติดอะไรเนี่ย แป๊กเลย อะไรวะเนี่ย มีแต่เครื่องจะเสร็จนะ ผมว่าค่ะมัวแต่เล่น เล่นเกิน เครื่องนู้นมีคนเล่นนะ เอียงหูฟัง โดนสักแผลดิ เอาอะไรเนี่ย เอา อะไร ผมขออนุญาตโมริทุกคนณบัดนี้เป็นต้นไป ขออนุญาตจริงๆนะครับผมอยากโมริ4ว่ะอยากลองดูว่ะ เห็นเขาเล่นกัน ขออนุญาตนะครับ เครื่องนี้ก็จะเสร็จแล้วนะ เครื่องข้างบนนี่ ยังไม่มีคนมาปั่นเลย ลุงบินวิ่งไปทางขวานะคะ ทางขวา เอ้ย ติด ทางขวาก็จะไม่มี ไม่รู้ดิ หายไปไหนแล้วเนี่ย เขาเล่นอยู่กัน สองเครื่องนะ เอาเครื่องนี้ไม่มีคนเล่นเลย อยู่ในตู้เปล่า โอ้โห คอเด็ดอ่ะ ผมต้องยอมให้เขาปั่นเสร็จไหมเนี่ย เพราะว่าเกมมันจะไม่จบเร็วๆนี้ดิ เดี๋ยวผมตามรอยเท้าต่อเลยแล้วกัน เอาโดนเฉย ผมติดนะอะไรเนี่ย โดนไปดิครับ ผมเริ่ม จะทนกับพวกคุณไม่ไหวแล้วนะ หยิบนะ คนนี้แขวนนะครับ ลุงบินนะครับ เขาเล่นโซนนู้นนะ เราก็จะไปตามหาเขาต่อนะ ย่อมาเลย ย่อมาเลยครับน้องๆใส่ย่อ เรื่องนี้มันต้องมีคนดิ ไม่มีได้ไงวะ เดี๋ยวหรือว่าจะเป็น เครื่องข้างบนนะครับ ทุกคน เงียบ ช่วยแล้วช่วยแล้ว เฮ้ยมันหาย เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เขาวิ่งไปทางไหนกันอะ perk ผมดับนะ แสดงว่าไม่ได้อยู่โซนนี้ น่าจะอยู่โซนนู้น แล้วเราก็วิ่งไป perk ผมทำงานแล้ว หญ้ามันเยอะนะครับด่านนี้ โหผมจะเก็บสีได้ไหมเนี่ย นี่รอยเท้า อ้าว ผม งงอะไรวะ ขอบแมป ขอบแมปก็ไม่มี หญ้าเยอะจริง หาไม่เจอเนี่ย ทำไมผมจะหาไม่เจอล่ะครับ ผมฆ่าลุงบินเลยลุงบินเนี่ยมัน น่าคานมันน่ำคันมากเลยนะ โอ้โห โอ้โห ขออนุญาต เป็นการนั่งเพื่อขออนุญาต เก็บสีโดยการโมลิ ขออนุญาตโมลินะครับผม บอกเขาไปว่า I want นะครับ I want Molly thanks T H A โอเคครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ เจ้า The Pig ตัวนี้นะครับ กับ perk แล้วก็ add-on ที่ผมเอามานะครับผม ซึ่งมันโกงมากเลยนะครับ เก็บ4เก็บ4เกือบทุกเกมอะครับ บอกเลย นี่นะฮะเขาก็ผมบอกเขาว่าผมต้องการใช้โมลีตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็ขอบคุณเขาแล้วก็ GG นะครับเขาก็ตอบมา GG จ้ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
On cocaine, LSD, ecstasy.